หมอมาส่งแล้ว ขึ้นมาปุ๊บก็ร้องเลยเนาะวาลิสหืม วาลิสหนูร้องทำไมลูก
นะคะ
หืม ร้องทำไม เออไม่ต้องร้อง นอนไปเลยหนูว่านอนไปเลย
ถ้ามดลูกรัดอย่างเงี้ยดี
หืม
มาก่อน ป้าข้างนี้น้ำนมมา
มายัง
อืม
อ่า โอ้ยอย่าเบะอย่าเบะไม่เบะโอ้ไม่เบะไม่เบะไม่เบะ ไม่เบะไม่เบะ ไม่เบะเออหาวเอ้ยเบะทำไมเนอะ ไม่เบะไม่เบะไม่เบะอย่าอารมณ์เสียอย่าอารมณ์เสีย วาลิสไม่อารมณ์เสียนะอยู่เฉยๆนอนไปนอนไปรอแม่นมมาก่อนนะ
ไปก่อนพีก็ได้ ดูโชคพีวัว
เอ้ยอืม เงี้